สังคมออนไลน์กับภัยทางเพศ Online Society and Sexual Dangers ทุกคนรู้หรือไม่ว่า ปัจจุบันโลกสังคมออนไลน์ได้เข้ามามีอิทธิพลในชีวิตของมนุษย์เรากันมากขึ้น ทำให้โลกความจริงและโลกเสมือน กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันจนแยกไม่ออก จริงอยู่ที่เทคโนโลยีการสื่อสารที่ดี ช่วยให้การสื่อสาร การแสดงความคิดเห็น รวมไปถึงการรู้จักคนใหม่ๆเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น แต่ปัญหาที่ถูกประกอบสร้างจากการใช้พื้นที่สังคมออนไลน์อย่างไม่เข้าใจขอบเขตอันเหมาะสม ซึ่งปรากฏให้เห็นอยู่รายวัน หนึ่งในนั้นคือ ปัญหาการคุกคามทางเพศออนไลน์ ที่ยังไร้ความหวังว่าจะไปในแนวทางที่ดีขึ้น ซึ่งการคุกคามทางเพศออนไลน์นั้น ก็เกิดจากการกระทำใดก็ตาม ที่ล่วงเกินทั้งวาจา การวิจารณ์ การกระทำที่ส่อเค้า หรือสามารถตีความไปยังเรื่องเพศ โดยที่อีกฝ่ายไม่ยินยอม ดังตัวอย่างสื่อต่างๆที่เราจะกล่าวดังต่อไปนี้ค่ะ
หนึ่ง รูปแบบของตัวอักษร เช่น การพิมพ์คอมเมนต์สื่อสารโดยตรงว่า ขอจุดจุดจุดหน่อย อยากกอด อันนั้นใหญ่ อันนั้นเล็ก อันนั้นเท่าไข่ดาว เป็นต้น หรือแม้กระทั่งในห้องสื่อสารออนไลน์หลายห้อง ที่เหมือนเป็นการหยอกล้อ เช่น ขอเอสสิงคโปร์หน่อย ซึ่งหมายถึง ขอ sexual harassment หน่อย เป็นต้น สอง รูปแบบการใช้สัญลักษณ์ หรืออีโมจิ เช่น การเอาอีโมจิรูปหน้ายิ้ม รูปดวงใจ ไปแปะที่อวัยวะบางส่วนของผู้ถูกกระทำ เช่น หน้าอก อวัยวะเพศ เป็นต้น สาม รูปแบบการสื่อสารตรงไปที่ผู้รับสาร หรือผ่านอีเมล เช่น ส่งสื่อลามกอนาจารไปโดยที่เขาไม่ต้องการ ชวนไปมีเพศสัมพันธ์ หรืออ้างอิงไปบุคคลที่สาม ในการว่าให้บุคคลที่สามเสียหายในเรื่องเพศ เป็นต้น
แนวปฏิบัติเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศในโลกออนไลน์ หนึ่ง ต้องตั้งสติ แล้วพิจารณาดูว่าสิ่งที่เขาสื่อสารอยู่นั้น เรารู้สึกสะดวกสบายใจหรือไม่ หรือมันเป็นการคุกคามเราหรือไม่ สอง เราจะต้องทำการหยุดการสื่อสารนั้นทันที พยายามอย่าไปโต้ตอบ หรือถ้าจำเป็นต้องโต้ตอบ ต้องบอกให้ผู้กระทำซึ่งจะมีคนเดียวหรือหลายคน ทั้งที่เรารู้จักหรือไม่รู้จัก เราต้องบอกผู้กระทำเลยว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่คุกคามเรา สาม เก็บข้อมูลหลักฐานทั้งหมด ถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราไม่อยากให้เขากระทำต่อคนอื่นอีก และเราต้องการได้รับการเยียวยาบางอย่าง ผู้ถูกกระทำต้องเก็บข้อมูลหลักฐานทุกอย่างไว้ทั้งหมด จากนั้นจึงใช้กระบวนการยุติธรรมดำเนินการในขั้นต่อไป Online Sexual Harassment ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งสิ้น ถือเป็นการลิดรอนสิทธิของผู้อื่นและมีความผิดทางกฎหมาย ทุกคนควรใส่ใจและร่วมกันสอดส่องดูแล ไม่ว่าเราจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ ผู้หญิง หรือผู้ชาย หากพบเห็นการล่วงละเมิดทางเพศ การยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือก็เป็นสิ่งที่ควรทำ เพื่อสร้างบรรทัดฐานของสังคมในการช่วยเหลือเหยื่อจากการละเมิดสิทธิ และตระหนักถึงอันตรายจาก Online Sexual Harassment ที่เป็นภัยสังคมรูปแบบหนึ่ง